จ้าก่อนเนอะ สวยๆ สวยๆ จ้าก่อน เออ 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 ดู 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 เออ สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่องพลายทองคำนะคะ ได้เวลาดาวเรืองไปโรงเรียนแล้ว นี่ดาวเรืองไม่อาบน้ำไปโรงเรียน ผู้สาวไม่อาบน้ำไปโรงเรียน รีบไปไหนเถอะดาวเรืองฮะ เดินตามพ่อไปละดู
มา ทองถอย
ทองก็อาบน้ำให้เมื่อวาน ตัวยังแดงๆ อยู่
เดินนะ ตื่นแล้วนะ
ดู ดู <laughs> ขอกินยอดหน่อยได้ไหม ดาวเรืองบอก วันนี้ฝนรินๆ ตอนเช้าๆ อากาศเย็นๆ ยังไม่ร้อนนะคะวันนี้ โอ้โห ดาวเรืองไม่ต้องรีบเดินนะ เดินช้าๆ ข้าจะตามไม่ทัน รีบเดินเที่ยว เออ วันนี้พี่แซมออกมาเดิน
ฮะ โอเคไม่ได้แล้วครับ
จะกวักอะไรดาวเรือง
นี่มัน ไม่ธรรมดา
นี่เลยให้กินเลย เดินรีบเดินแท้
เฮ้ย รถมาใหม่นะฮะ
ดาวเรืองดาวเรือง เสาร์อาทิตย์เมื่อกี้แม่ไปโรงเรียนใช่ไหม จะระทึกแน่นอนเลย ระทึกไม่น่าวันนี้ ดาวเรืองตอบมาสิ เดินเร็วซะขนาดเนี้ย <laughs> จะระทึกให้แม่เห็นไหมเนี่ย มาละมาละ พี่ฟ้าพี่ฟ้า เป็นยังไงวันนี้ วันนี้ทำไมดาวเรืองตัวสีไม่เหมือนพี่ฟ้าเลย ไม่ระทึกเลยวันนี้ เงียบกริบ
ฮะ
ดู ทักทายดาวเรืองฟ้า มาแล้ว สาวๆ จะไปโรงเรียนกันแล้ว สองสาว สองสาว จะเดินไปโรงเรียน
แกต้องลาเลยเนี่ย ทำไม่ได้
ฟ้ารีบเดินเลยฟ้า นี่อากาศดีคราวนี้ ฝนตกชุ่มฉ่ำนิดๆ
จะไล่ตัดค่อยบืนกว่า
ตกชุ่มฉ่ำ พอให้ได้เย็นๆ ไม่ร้อนมากค่ะ ไม่ร้อนวันนี้
อยู่ว่างานก็เสียการมันกินเลยกี่ซึกเนาะ กี่จูกี่จู นะ ดังแล้วนะ เราอยากกี่บนกระดองเลยได้เนาะ ลาคืน
ดู
โอ้ย โอ้ ต้มยังนั่นน่ะ โอ้ย ว่ามันตั้งเย็บขา นี่ จากแล้วเถอะ เดี๋ยวจะก็ต้มยาไปเลยเถอะ
ดาวเรือง ดาวเรือง วันนี้จะไประทึกโรงเรียนเหรอ มาแล้ว มาแล้ว นี่เป็นยังไงวันนี้ จะร้องไหม จะร้องไหม จะระทึกหรือเปล่าวันนี้ ไปป่า หาง หาง เงียบเงียบ วันนี้ไม่ระทึกให้แม่ๆ ดูเลยวันนี้ เงียบเงียบเงียบ จ้า จ้า ไปหาเจ้าดีกว่า เจ้า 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 ไหน สวัสดีเจ้ากันแล้ว เสียง เสียงก่อน จ้าก่อน เสียงด้วย เสียง กล้วย กล้วย มาอร่อยเลย กินกล้วย อร่อยไหม อร่อยไหมเจ้า เดี๋ยวจะให้อีกลูกนึง ไหน จ้าก่อนเนอะ สวยๆ สวยๆ จ้าก่อน
เขากำลังเห่อหมุนงวง
อ๋อ
บอกเขาหมุนงวงว่ะ เขากำลังฮิตหมุนงวง
หมุนงวงเหรอ
เอาหมุนหมุนก่อนแล้ว
หมุนงวง หมุนงวง เออ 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 ดู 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 เออ เออ จ้า จ้า เจ้า ไหนจ้าก่อนเลย จ้าก่อน เอ้ย ดู ดู เออ เดี๋ยวเราขอฝากคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง กดติดตามช่องพลายทองคำด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อูดูดู เจ้า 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 สวัสดีค่ะ